ดวงใจอภัยเถิดนาโปรดหันมาสิเธอ ใจคอให้คอยเกื้อหรือไร สมสารด้านมาคืนดีได้โปรดเห็นใจ พักใส พี่ใหญ่แก้วตา อภัยพี่เถิดหรือดี คราวนี้ขอสัญญา นับแต่นี้เป็นคนใหม่มีทลายไปไกลตา มาเถิดนา อย่าเมินอย่ามาง เครื่องระคางพี่อยู่ใหญ่ ใจคอไม่ยอมอภัยพี่หรือไรขวัญตา จึงเดินทำมือหน้าหนีไป สมสารด้านมางอนงอขอโทษขวัญใจ เจ้าใหญ่ มางเมินเฉยชา อภัยพี่เถิดหรือดี คราวนี้ขอสัญญา นับแต่นี้เป็นคนใหม่มีทลายไปไกลตามาเถิดนา อย่าเมินอย่ามาง เครื่องละคางพี่อยู่ใหญ่ อภัยพี่เถิดหรือดี คราวนี้ขอสัญญา นับแต่นี้เป็นคนใหม่มีทลายไปไกลตามาเถิดนา อย่าเมินอย่ามาง มารักกัน ดังเคย